ค่านิยมในการประพฤติปฏิบัติตน 11 ประการ ค่านิยมเคียงคู่จิตอาสา นางสาวนันทนา สร้อยเสนา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2524 อายุ 41 ปี ระดับการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เกียรตินิยมอันดับ 2 จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ หน้าที่ความรับผิดชอบในปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ปัจจุบันรับผิดชอบเป็นเกษตรตำบลสงเปลือย และเกษตรประจำตำบลหนองบัว สำนักงานเกษตรอำเภอนามน และได้สมัครเป็นประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ยังได้รับความยอมรับให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการต่างๆ ดังนี้ อาทิเช่น อนุกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการอบก.ส่วนอำเภอ ดำรงตำแหน่ง กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการพชอ.ระดับอำเภอ ประเด็นการเกษตรปลอดภัยและอาหารปลอดภัย คณะกรรมการและเลขานุการคณะทำงานก่อสร้างศาลารวมใจอำเภอนามน ในนามเฮือนนามน คณะกรรมการและเลขานุการคณะทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ จัดงานเดินวิ่งออนซอนเฮือนนามน คณะทำงานทีมพี่เลี้ยงคชพอ.อำเภอนามน ดำรงตำแหน่งคณะทำงานและผู้ช่วยเลขานุการ คณะทำงานโครงการหมู่บ้านชุมชนคนดีศรีกาฬสินธุ์อำเภอนามน ด้านยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คณะทำงาน คณะบริหารจัดการข้อมูลความจำเป็น จปท.ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับอำเภอ และคณะทำงานอื่นๆ อีกหลายคณะ ผลงานกิจกรรมดีเด่นด้านคุณธรรม เป็นผู้มีความประพฤติที่มีความขยันหมั่นเพียรและซื่อสัตย์ ดำรงตนเป็นข้าราชการที่ดีด้วยความยึดมั่น หลักคุณธรรม หลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส หลักความมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า มีครอบครัวที่เป็นแบบอย่างที่ดี ตามวิถีที่ดีงามของสังคมไทย มีครอบครัวที่อบอุ่น โดยนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในแนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้แก่บุตรหลาน ไม่เคยมีประวัติถูกลงโทษ ในฐานะเป็นพลเมืองดีเด่น ครุฑทองคำ เป็นผู้ที่มีความนิยมในความเป็นไทย มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์ส่งเสริม สนับสนุนศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของไทย การขับเคลื่อนความนิยมในความเป็นไทยนั้น โดยเน้นการมีส่วนร่วมด้านความนิยมในความเป็นไทย ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี 22 คลอง 14 เช่นแบบอย่างที่ดีในการสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไหมไทย ใช้กระเป๋าผ้า ตะกร้า เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีท้องถิ่นอย่างยั่งยืน มีความเป็นผู้นำ และได้รับการยอมรับจากสังคม มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความรับผิดชอบ สามารถเป็นที่ปรึกษาหารือในหน่วยงานเดียวกัน หน่วยงานภาคี และประชาชน ที่สำคัญได้ขับเคลื่อนงานนโยบายจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่านิยมในการประพฤติปฏิบัติตน 11 ประการของชาวจังหวัดกาฬสิน คนดีศรีกาฬสินธุ์และโครงการหมู่บ้านชุมชนคนดีศรีกาฬสินธุ์ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีในทุกๆอย่างทุกค่านิยมจนที่ยอมรับของหน่วยงานทุกภาคส่วนและได้รับความไว้วางใจจากท่านนายอำเภอในการเป็นผู้จัดทำเอกสารรูปเล่มเสนอผลงานการประกวดในด้านต่างๆอาทิเช่นการประกวดคนดีศรีกาฬสินธุ์ค่านิยม 11 ประการ การประกวดหมู่บ้านชุมชนคนดีศรีกาฬสินธุ์การประกวดกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน การประกวดผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาราคาผลผลิตเกษตรกรรมต่อคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตเกษตรกรรมสภาผู้แทนราษฎร การสรุปผลการดำเนินงานโครงการกาฬสินธุ์ Happiness Model คนกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังระยะที่ 1 ถึงระยะที่ 3 พร้อมทั้งคัดกรองครัวเรือนยากจนเพื่อจัดทำพิมพ์จะนำเสนอครัวเรือนยากจนต้นแบบครัวเรือนต้นแบบแบบ Practice ผลงานกิจกรรมค่านิยมเคียงคู่จิตอาสาเป็นสมาชิกจิตอาสาพระราชทานมีจิตสำนึกในความเป็นไทยด้วยใจที่รักเคารพสถาบันที่สำคัญของหลักคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้สมัครเป็นสมาชิกจิตอาสาพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2558 ประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยความสมัครใจช่วยเหลือผู้อื่นยอมเสียสละเวลาแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆสำนึกและภาคภูมิใจมีจิตสาธารณะเข้าใจเลื่อมใสในหลักจิตอาสา มีความเลื่อมใสสำนึกและภาคภูมิใจที่ได้เห็นจิตแห่งการให้จิตแห่งความดี ทั้งปวงพร้อมจะเสียสละเวลาแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาเพื่อสาธารณประโยชน์และความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นดังคำกล่าวที่ว่าเราได้ทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกิจกรรมจิตอาสาของทางราชการหมู่บ้านชุมชนอย่างสม่ำเสมอเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญต่างๆเป็นประจำเพื่อพัฒนาท้องถิ่นแต่ละชุมชนให้น่าอยู่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความรักความผูกพันเอื้ออาทรกับบุคคลในครอบครัวสังคมชุมชนและหมู่บ้านโดยยึดหลักการสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบุคคลในครอบครัวสังคมชุมชนโดยรู้จักตนเองรู้จักคนอื่นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมองโลกในแง่ดีตามความเป็นจริงมีบุคลิกภาพที่ดีแต่งกายสะอาดสุภาพเรียบร้อยและถูกกาลเทศะมีความรู้ความสามารถที่ทำสิ่งต่างๆได้ดีเป็นที่พึ่งของตนและผู้อื่นได้มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มจนสำเร็จบรรลุผลได้ดีรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการประกอบอาชีพหน้าที่การงานน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตคือมีความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีโดยการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงรอบตัว ร่วมเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมจิตอาสา โดยเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในแต่ละด้าน โดยทุกด้านมีโอกาสอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ อาทิเช่น 1. จิตอาสาพัฒนา การขุดคลอง การจัดเก็บผักตบชวา การปลูกต้นไม้ การพัฒนาถนนหนทาง พื้นที่สาธารณะ หมู่บ้านชุมชน วัดโรงเรียน รวมทั้งการพัฒนาโครงการต่างๆ ที่สร้างความเป็นอยู่ของชุมชนให้เข้มแข็ง 2. จิตอาสาด้านภัยพิบัติ อาทิเช่น ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเตรียมความพร้อม รองรับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติ และสาเหตุอื่นๆ ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยพิบัติ อาทิเช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย เป็นต้น 3. จิตอาสาเฉพาะกิจ อาทิเช่น การจัดดอกไม้ดาวเรือง เพื่อใช้ในงานพระราชพิธี พระเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 และร่วมกิจกรรมพัฒนาถนนเส้นทาง ในขบวนการรับเสด็จและพัฒนาถนนหนทางเพื่อต้อนรับขบวนเสด็จเป็นต้น รางวัลและประกาศเกียรติคุณที่เคยได้รับ เป็นบุคคลดีเด่น ในปีพุทธศักราช 2563 ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศ คุดทองคำ พุทธศักราช 2563 ได้รับประกาศเกียรติคุณผู้ปฏิบัติงานโครงการกาฬสินธุ์ Happiness Model ผลงานดีเด่น รางวัลเลิศรัฐ สาขาบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทร่วมใจแก้จน ประจำปีพุทธศักราช 2563 สำนักงานพัฒนาระบบราชการ กลุ่มขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และสร้างความปรองดอง พุทธศักราช 2560 รางวัลชมเชยเกษตรตำบลดีเด่น ระดับประเทศ ด้านการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พุทธศักราช 2565 ขยายผลงานสู่ชุมชน โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดตั้งเป็นโรงเรียนผักปลอดภัยไร้จน ภายใต้โครงการแก้จน 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช 2564 รางวัลชมเชยการประกวดกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับเขต และในปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดแปลงใหญ่ระดับจังหวัด และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย